สวัสดีค่ะทุกคนพบกับโอปอล์ all in นะคะ อัปเดตข่าวสารในโลกปีศาจแดงประจำวันกับกระแสต่างประเทศกันนะคะ premierleague นัดแรกของแมนยูเป็นยังไงกันบ้างคะอาจจะยังนะใช่ไหมเพราะว่าก็ไม่สามารถคว้า 3 แต้มในบ้านกับเกมที่เจอกับ arsenal ได้นะคะเป็นประตูที่เสียมาจากลูกเตะมุมแล้วก็บายินดีก็ไม่สามารถที่จะ เซฟไว้ได้นะคะจริงๆเราก็จะมีจังหวะปัญหาเหมือนกันที่มองว่าเป็นจังหวะ ฟาวล์หรือเปล่าแต่ในแง่ของผู้รักษาประตูจริงๆประตูนี้ก็ต้องรับผิดชอบไปเต็มๆเหมือนกันนะคะคนที่โดดเด่นในเกมนี้อย่างเห็นได้ชัดก็คือนักเตะใหม่ของเรา2คนนะคะไม่ว่าจะเป็นมาทุสคุนย่านะคะมีจังหวะเน้นๆ3ครั้งจังหวะได้หลุดเดี่ยวไปนะคะเอ็มโบโมเองก็ถือว่าดูดีเลยทีเดียวค่ะเป็นการเปลี่ยนแปลงในแนวรุกนะคะแต่ว่ากองกลางเนี่ยยังรู้สึกว่ามันมีความอืดอยู่นะคะแล้วก็หลังก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าสิ่งที่น่ากังวลตอนนี้น่าจะเห็นชัดๆก็คือผู้รักษาประตูนะคะที่น่าจะต้องมีการเสริมเข้ามาในช่วงซัมเมอร์นี้นะคะฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ยเขาก็รายงานนะคะว่าผู้รักษาประตูที่เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจตอนนี้ก็คือเซนเรมเมนส์นะคะถ้าหากว่าแมนยูต้องการที่จะดึงใครสักคนเข้ามาในช่วงเวลานี้จริงๆแล้วก็มีทั้งแกรี่เนวิลนะคะที่ออกมาให้ความเห็นในลักษณะที่ว่าตอนนี้มันไม่มีผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่ไว้วางใจได้เลยซึ่งทุกคนก็เห็นแบบนั้นเช่นเดียวกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามมป.ก็มองว่าเกมนี้มันยังพอดูดีจากเกมในฤดูกาลที่แล้วอยู่บ้างเนาะซึ่งมันอาจจะน่าเสียดายตรงที่ว่าเรามีโอกาสได้บุกตอนท้ายด้วยแล้วก็ ยังยิงประตูไม่ได้นะคะ อีกหนึ่งคนที่ทำผลงานได้โดดเด่นในเกมเมื่อคืนนี้นะคะปอก็รู้สึกว่าเลนี่โยโรเนี่ยมีจังหวะ ที่ช่วยทีมได้เยอะเหมือนกันจากสถิติของโยโรนะคะชนะดวลลูกกลางอากาศได้ 100% นะคะความแม่นยำในการจ่ายบอล 91% จ่ายบอลสำเร็จ 61 ครั้งทำเกมรับสำเร็จ 12 ครั้งสกัดบอลทิ้งได้ 6 ครั้งนะคะชนะลูกกลางอากาศมีโอกาส 5 ครั้งก็ทำได้ทั้งหมดเลยนะคะดักตัดบอลในเกมได้ 4 ครั้งแท็กเกิลสำเร็จ 2 จาก 3 ครั้งนะคะตัวเดลิกเองก็บอกก็รู้สึกว่ามีความแข็งแกร่งอยู่เหมือนกันนะเอาเป็นว่านัดหน้าเนี่ย ยังพอมีโอกาสที่แมนยูน่าจะลุ้นได้อยู่บ้างนะคะไปแก้ไขข้อผิดพลาดต่างๆเกมหน้าเนี่ยจะไปเยือนบ้านฟูลแลมนะคะก็หวังว่าจะทำได้อีกอย่างนึงค่ะลาสมุทฮอยลุนที่ไม่ได้ลงมาในเกมนี้ไม่มีชื่อด้วยนะคะเพราะว่าก็เป็นการตัดสินใจกันเนาะว่าณเวลานี้สถานการณ์ของลาสมุทฮอยลุนกับแมนยูเนี่ยจะยากลำบากแล้วหลังจากที่เบนจามินเชสโกเข้ามานะคะก็มีการแจ้งไปกับตัวนักเตะแล้วแต่ว่านักเตะเองก็ยืนยันว่าอยากที่จะสู้ต่อเพื่อตำแหน่งของเขาในขณะที่ก็มีหลายทีมกำลังให้ความสนใจอยู่เหมือนกันปิดท้ายที่เบนจามินเชสโกนะคะเกมนี้มีโอกาสได้ลงสนามเดบิวต์เหมือนกันนะคะเป็นช่วงนาที 65 อาจจะยังไม่ได้โชว์ฟอร์มหวือหวาอะไรมากแต่ก็เห็นว่ามีจังหวะเข้าทำที่พอได้ลุ้นอยู่เหมือนกันนะคะโดยเจ้าตัวก็บอกว่าภูมิใจที่ได้ลงเล่นนัดแรกใน Old Trafford โรงละครแห่งความฝัน วันนี้ไม่ใช่วันแรกของเราเลย มันเป็นเกมที่ยากแล้วก็โชคร้ายมาก แต่ว่าเราก็จะเดินหน้าต่อแล้วก็ทำเต็มที่ไปด้วยกัน นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ เอาล่ะ เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะคะ ถึงแม้ว่าเกมแรกจะยังไม่มีแต้มก็ตามเนาะ ลุ้นกันต่อกับเกมฟูลแลมค่ะ